เอานะฮะตอนนี้แต่นี้เป็น ผู้รอดชีวิตอ้าวเวทอยู่ตรงนี้เหรอ ผมก็โหลดไฟล์ตรงนี้มีความเสี่ยง สีแดงไม่มา
สมาชิกมาให้เช็ค
ฮะ
วันนี้วันอาทิตย์ไงต้องเช็คลงหมด
ก็บอกแล้วครับว่าให้ลงมา เอ๊ะใครยิงใครยิง เช็คว่าใครยิงสีขาวสีขาวบริสุทธิ์ อ้าว อ้าว เอากันอย่างนี้เลยเหรอ เจ้ากันอย่างนี้เลยเหรอ
ช้างมีเข็มไหมแล้วได้แล้วได้กลับบ้านแล้วเหรอ
ไม่น่าได้ ภาษาอะไรวะเนี่ย
วันนี้ที่เท่าไหร่อ่ะ
โรงเรียนเราเหรอ
วันนี้ที่เท่าไหร่
ตีสตอเลตติมานาซี
ไปตามมาซะ
อ่า
ไปตามมาเร็ว นั่งเป็นห้องใครห้องมันครับ
เอาแล้วไง เขามาเข้าห้องคนอินโดเฉย กำแล้ว แต่ยังไง คือไม่เข้าใจภาษาไงคือตอนนี้ก็คือ ตายแล้วตายแล้วตายตายตายริวริวมีแต่คำว่าตายอยู่ตัวตอนนี้ อิมพอร์เตอร์บิท
น้องขึ้นไปตามให้หมด
คันเนหรือสิตุอะไรไม่รู้
ห้องเอมาแค่นี้เหรอ
อ่านไม่ออก
ดีวันนี้ไม่ใช่เก็บอีกตัวสามเอ
ตายสิ
ไม่มี มาสเตอร์ดูอยู่มีเก็บไม่กี่คน ตอนนี้ฉันจะเริ่มลามไปห้องอื่นๆเรื่อยๆแล้วกับเรื่องโทรศัพท์เนี่ย จะไล่ A B C ก่อน
ก็ตอนนี้ก็เป็นอะไรที่แบบ Welcoming ดูรู โอเคเขาบอกน่าจะเป็นสีฟ้ากับสีเหลืองกัน โอเคเราเอาเป็นตรงนี้ก่อนแล้วกัน อึบ อึบไฟเสร็จ อึบโดนปิดไฟโดนปิดไฟอีกแล้วเหรอ อึบอึบอย่านะสีแดงอย่านะ ไม่ซ่อมไฟด้วยอ่ะ สีเขียวยังไง นี้ก็คืออยู่ใน quest อยู่ navigation แต่มัน quest ตรงเตอร์ที่ต้องมานั่ง ปรับอันนี้
นั่งเป็นแถวเลยประสาทเก็บ ไม่ดีไหนเลยสมาธิไม่ดีมา
ขึ้นไป navigation เลยดีกว่า เอาอีกแล้วเหรอ
ไม่รอให้มันยาว เย็ดลุยลุยลุย
คือเป็นอะไรที่แบบโคตรจะแบบ
รักไก่จ้า
ยกสองถังอีกถังหนึ่ง
คือเป็นอะไรที่แบบ
เอาถังแรก เอาถังแรกไปเติมเลย
ก็นะ ยังไงเนี่ย
ถังแรกเอาออกเลยถังแรกอ่ะ
เรียกว่าอะไรเนี่ย
ยกเลยทีเดียว
เครียด
บอสไปยกมา เซฟไปไหน บอล
อืม
ทุกทีบอล
เดี๋ยว
เกาะพะงันใช่ปะ
ข้างบนไหมอ่ะ
มันต้องมาเช้า
ข้างบนดีกว่าไหม เราเล่น เออ
ปื้ม
เราเล่นข้างบน
กรีน เอก ไหน ไอซิด
เออ
เช็คทิ้งเช็คว่าบอลยังไง คืออยากรู้ว่าถ้ามาไหมหรือว่ามาพรุ่งวันอังคารเย็นอะไรอย่างเงี้ย
มันมาวันจันทร์ไม่มา
ขอความชัดเจนมากกว่านี้
ไม่อาจารย์ครับ
เซฟอ่ะ
คือปัญหาคือคิดผิดมาก
เซฟน้องอยู่ในกลุ่มเดียวกันน้องต้องถามได้ คือเหมือนตอนเนี้ยที่มาสเตอร์รู้แน่ๆเนี่ย เหมือนห้องนิวเนี่ยเหมือนบัสเนี่ยมาวันอังคารเย็นอันนั้นคือก็แจ้ง มาสเตอร์อยากรู้คำตอบอย่างเงี้ยมากกว่า เนี่ยเหมือนบางปกป้องกับบางกรเนี่ยมาอังคารเย็น
โอเค
เวลามาเช็ครายงานเนี่ยจะบอกว่ามาอังคารเย็นอะไรอย่างเงี้ย เช็คเลยเร็ว เร็วห้องนี้ เช็คเอาโทรศัพท์ดู หาตัวอะไร ไปเอามา ภาษา เนาะ
คือเป็นอะไรที่แบบ มาผิดที่ชีวิตอย่างมากแต่ว่าตอนนี้คือ ไว้ใจ กันไม่ได้
วิว
ครับ
เต้ย
เต้ยยังไง
เต้ยยังไงก็เช็คด้วย EQ ยังไงเช็คด้วยนะ
หายแล้วเด้อ
ไปมาอังคารเย็
การมาเล่นอะไรในห้องที่มีแต่คนอินโดไปเลยที่แบบ ไม่ต้อง
เป็น
เออสีส้มเดียว คือไปเลยที่แบบ
ใช่อยู่ที่ชามาทางเรียน
ไม่พูดก่อน
เดี๋ยว
อ่า
อ๋อจำได้ตอน
โกบิ๊ก
บอกว่าที่ใช้กูลุกขึ้นอ่ะแล้วพูดอะไรไม่รู้
ไปตามพี่โกบิ๊กมาห้อง E ห้อง E ไปตามพี่โกบิ๊กมาดูห้องปั๊บไม่ใช่ไปตามพี่โกบิ๊กมาแล้วดูห้อง G ด้วยตามว่าแหละ ห้อง E
ดูนะฮะว่าเซนส์ผมจะถูกต้องหรือเปล่า
แล้วก็ดู
ถ้าถูกก็ถือว่าใช่ อ้าว ไอ้ส้ม ไอ้เวน